อ่าสวัสดีครับ วันนี้ทางเจ้าของเพจน้องขี้เกียจพี่พาทำโจทย์เนี่ย จะมาเฉลยข้อสอบ Pat หนึ่งปี หกสิบสี่ นะ โดยที่เขาบอกว่าข้อนี้เขาเขากำหนดให้ P เนี่ยเป็นจุดแปดลบเจ็ด เป็นจุดบนเส้นตรง แอล หนึ่ง อ่า เราก็วาดก่อนเลยว่าเส้นตรง แอล หนึ่ง เนี่ยมันเป็นยังไงนะ เส้นตรง แอล หนึ่ง เนี่ยอ่าถ้าเราลองหาจุดตัดแกน x แล้วก็จุดตัดแกน y นะ หา จุดตัดแกน x หาจุดตัดแกน x เนี่ยคืออะไร ก็คือทำให้ y เนี่ยมันเท่ากับศูนย์ถูกปะอ่า x มันก็จะเท่ากับหนึ่งนะ แล้วถ้าหาจุดตัดแกน y ล่ะ จุดตัดแกน y ก็ให้ x เท่ากับศูนย์ถูกไหม y ก็เท่ากับหนึ่งถูกปะแบบนี้ อ่ะแสดงว่าเราก็สามารถรู้ได้แล้วว่ากราฟเนี่ยมันจะหน้าตามยังไงนะ ก็คือกราฟเนี่ยมันจะประมาณนี้ x เท่ากับหนึ่ง y เท่ากับหนึ่งนะ แต่จริงๆตอนพี่ทำโจทย์เนี่ยก็คือพี่เนี่ยไม่ได้ดูอะไรแบบนี้นะพี่ทำเลย ก็คือลองสมมุติภาพคร่าวๆเอาว่าเป็นยังไง จะได้ไม่เสียเวลานะ อ่ะ อันนี้ก็คือพี่ทำให้เราดูก่อน อันนี้ก็คือเขาบอกว่า P เนี่ยมันอยู่เป็นจุดบนเส้นตรง แอล หนึ่ง นะ แปดกับลบเจ็ด อ่ะ แปดกับลบเจ็ดเนี่ยเราต้องรู้นะว่ามันคืออะไร อยู่ใน quadrant สอง อ่ะ อันนี้คือที่เราต้องรู้ อ่ะ พี่สมมุติเป็นจุดนี้แล้วกันว่าเป็นจุด P ก็คือ แปดกับลบเจ็ด แบบนี้ แอล สอง เป็นเส้นตรงซึ่งมีสมการเป็น อ่ะ แอล สอง นะ พี่เปลี่ยนสีเป็นสีน้ำเงิน อ่ะ ก็คือทำเหมือนเดิมนะ อันนี้ก็ดูจุดตัดแกน y อ่ะ ดูจุดตัดแกน y จุดตัดแกน y เนี่ย x ก็เท่ากับศูนย์นะ x เท่ากับศูนย์ y ก็เท่ากับหนึ่ง แล้วก็จุดตัดแกน x อ่ะ จุดตัดแกน x จุดตัดแกน x y เท่ากับศูนย์ x เท่ากับเท่าไหร่ y อ่า y เท่ากับศูนย์ x จะเท่ากับลบหนึ่ง แบบนี้ อ่ะ เราก็จะได้กราฟคร่าวๆแล้วว่า เออ กราฟเนี่ยมันอยู่ที่จุดนี้ แล้วก็จุดนี้ จุดตรงนี้ แล้วก็จุดตรงนี้ แล้วลากไปแบบนี้ อันเนี้ยเป็นเส้นตรง แอล สอง เนอะ ส่วนอันแรกเป็นเส้นตรง แอล หนึ่ง แบบนี้ เขาบอกว่าอะไร เขาบอกว่า R เนี่ยเป็นจุดตัดของเส้นตรง แอล หนึ่ง และ แอล สอง ถูกปะ ดังนั้น พี่ก็นำสองสมการเนี่ย เป็นจุดตัดเนาะ ก็คือนำ x บวก y เท่ากับหนึ่ง อ่า อันนี้เขาบอกว่าโจทย์เป็นจุดตัดใช่ไหม จุดตัด เราหาจุดตัด อ่ะ แล้วก็ x ลบ x บวก y เท่ากับหนึ่งถูกไหม เรานำมา อันนี้สมการที่หนึ่ง อันนี้สมการที่สอง นำหนึ่งบวกสอง ได้เป็น สอง วาย มีค่าเท่ากับสอง y จึงมีค่าเท่ากับหนึ่ง แบบนี้ y มีค่าเท่ากับหนึ่งถูกไหม แต่ว่า x มีค่าเท่ากับศูนย์ ก็คืออันนี้เป็นเหมือนตัว ตัวอย่างการคำนวณนะ เผื่อแบบว่าไม่อยากวาดกราฟเนาะ แต่ว่าเมื่อกี้พี่วาดกราฟถูกไหม เนี่ย อันนี้ก็คือหนึ่ง ศูนย์ ก็คือตัว r นั่นเอง พี่ทำแบบนี้ก็คือเพื่อให้คนที่ทำไม่เป็นเนี่ยดูนะ ก็คือถ้าเลือกเอาว่าจะเลือกการวาดกราฟหรือว่าการคำนวณเนาะ คือปกติพี่เนี่ยก็คือใช้วิธีการคำนวณไม่ได้วาดกราฟ เพราะว่ามันจะเร็วกว่า อ่า เรารู้แล้วว่า r เนี่ยเท่ากับหนึ่ง ศูนย์ ถูกไหม ถ้า q เป็นจุดบนเส้นตรง แอล สอง อ่า q เป็นจุดบนเส้นตรง แอล สอง อ่า พี่สมมุติเป็นจุดตรงนี้แล้วกันนะ q q อยู่ตรงนี้แล้วกัน จุดนี้เป็นจุดของ q q ถูกไหม q เป็นจุดตรงนี้ เป็นจุดบน L เส้นตรง แอล สอง โดยที่ R และ Q อ่า R และ Q เขาบอกว่าอะไร เขาบอกระยะห่างตรงเนี้ย มีค่าเท่ากับ ห้ารูทสองส่วนสอง ถูกปะ มันคืออะไร เราต้องทำยังไง เราต้อง เราก็ต้องนี่ไง ใช้สูตร ห้า มัน ห้ารูทสองส่วนสอง ใช่ไหม เราก็จะใช้สูตร square root ของอะไร สมมติว่าอันนี้เป็น a กับ b แล้วกันนะ จุดพิกัดของ q เนี่ย a กับ b ก็จะได้เป็น a เอ้ย พี่รู้แล้ว พี่ทำอันนี้ผิดนะ อันนี้ผิดนะ แป๊บนึงนะ อ้าว เออ ไม่ใช่ อ่ะ เอาใหม่ ก็คือ อันนี้นะ แล้วก็อันนี้ตัดกันเหมือนเดิม อันนี้เป็นจุดศูนย์แล้วก็หนึ่งนะ เพราะเป็นแกน y จุดศูนย์กับหนึ่ง อ่ะ แบบนี้ มันจะทำให้เราได้เป็น a ลบศูนย์กำลังสอง ถูกป่ะ คูณกับ อ่ะ แล้วก็บวกกับ อันนี้เป็น y ก็คือ b ลบหนึ่งกำลังสองแบบนี้ b ลบหนึ่งกำลังสองอ่ะแบบนี้นะ แล้วก็เราก็จะมีอีกสมการหนึ่งถูกไหมเพราะว่าเขาบอกว่า q เนี่ยมันอยู่บนเส้นตรง แอล สอง ถูกป่ะ พี่ขออนุญาตลบฝั่งขวานะ ใครไม่จดก็พอสไว้ก่อนเนาะแล้วก็จดตามนะ อ่ะพี่ขออนุญาตลบแหละ อ่ะมาต่อก็คือ Q เนี่ย Q อยู่บน เส้นตรง แอล สอง ถูกไหม Q อยู่บนเส้นตรง แอล สอง ดังนั้น เส้นตรง แอล สอง เนี่ยสมการคืออะไร สมการคือ ลบ x บวก y เท่ากับหนึ่งถูกปะ แล้ว เราให้จุด Q เนี่ยคือ A กับ B เนอะ Q มีพิกัดคือ A กับ B แบบนี้เราก็นำไปแทนเข้าไปกลายเป็นลบ A บวก B มีค่าเท่ากับหนึ่ง แล้วถ้าเราย้ายข้างเนี่ยลบ A เท่ากับ หนึ่งลบ B เนี่ยแล้ว นำลบหนึ่งคูณถูกปะจะได้เป็น A เท่ากับ B ลบหนึ่ง แบบนี้ เอาดังนั้นไอตัว ตัวเนี้ย ตัวนี้นะ b ลบหนึ่งเนี่ยก็คือมีค่าเท่ากับ a นั่นเอง อ่าแต่ว่า ดูที่สมการนี้นะดูที่สมการนี้เป็นหลัก เรานำอ่ะย้ายย้ายมาตรงนี้หน่อย นำกำลังสอง กำลังสอง ทั้ง สมการ กำลังสองทั้งสมการจะได้เป็น ห้ากำลังสองคูณกับ สองส่วนสี่นะแบบนี้ เท่ากับ อ่าเท่ากับ a กำลังสองบวก a กำลังสองแบบนี้ อันนี้จะได้เป็น สอง a กำลังสองถูกป่ะ แล้วสองตัดกับสองตรงนี้ ก็จะได้เป็น a กำลังสองเนี่ย a เนี่ยจะมีค่าเท่ากับห้า ส่วนสองถูกไหมมีค่าเท่ากับ สองจุดห้า สองจุดห้า แบบนี้ อ่าข้อนี้อาจจะยาวนิดนึงนะ พี่ขออนุญาตลบลบต่อนะลบต่อ อ่าเมื่อเราได้ a แล้วเนี่ย a ก็ไปแทนค่าในนี้ ถูกไหม สองจุดห้า เท่ากับ b ลบหนึ่งถูกไหม สองจุดห้า แบบนี้ งั้น b เนี่ยจึงมีค่าเท่ากับอะไร b จึงมีค่าเท่ากับ สามจุดห้า ไหมใช่ไหม อ่ะ อันเนี้ยเราก็จะได้คร่าวๆมาแล้ว ว่า b เนี่ยเท่ากับ สามจุดห้า ถูกปะ เราก็เขียนไว้ก่อน a มีค่าเท่ากับ สองจุดห้า b มีค่าเท่ากับ สามจุดห้า อ่ะ แล้วพี่จะลบเลยนะ น้องคนไหนจดไม่ทัน พอสไว้ก่อนนะ แล้วก็จด อ่ะ โอเค พี่ลบเลยนะ เมื่อเราได้ a กับ b มาแล้วเนี่ย ได้ a กับ b มาแล้ว สิ่งที่เราจะทำต่อไปคืออะไร เขาบอกว่าพื้นที่สามเหลี่ยม ถูกป่ะ อ่า เดี๋ยวพี่ลบตรงนี้ก่อน อืม อ่า แบบนี้นะ แล้วก็อะไร เขาบอกว่า แล้วรูปสามเหลี่ยมที่ปิดล้อม แอล หนึ่ง แอล สอง พี คิว Q คือตรงนี้ถูกไหม เมื่อกี้หามาได้แล้ว ได้ สองจุดห้า กับ สามจุดห้า แบบนี้ เขาบอกว่า สามเหลี่ยมที่ปิดล้อมเนอะ พี่แบบนี้แล้วกัน อ่ะ เป็นแบบนี้ เพราะว่าไอ้ตัวนี้เป็น แอล หนึ่ง ถูกไหม ตัวนี้เป็น แอล หนึ่ง อ่ะ สูตรการหาพื้นที่สามเหลี่ยม ก็คือ หนึ่งส่วนสอง คูณกับ พิกัดตัว P คืออะไร พิกัดตัว P พิกัด P คือ แปด กับลบเจ็ด ถูกไหม แบบนี้ คือการหาพื้นที่สามเหลี่ยม อ่ะ พี่เขียนตรงนี้แหละ พื้นที่สามเหลี่ยม เท่ากับ หนึ่งส่วนสอง คูณ แปด ลบเจ็ด สองจุดห้า สามจุดห้า ศูนย์ หนึ่ง แล้วก็ แปด กับลบเจ็ด อีกรอบ สิ่งที่สำคัญคืออะไร อ่ะ พี่สอนฟรีเลยนะ ก็คือจริงๆมันอยู่ในคอร์ส คืออะไร คือการวนกลับมาที่พิกัดเดิมเนาะ ก็คือวนมา แปดจุดห้า มา สองจุดห้า สองจุดห้า มา ศูนย์ หนึ่ง แล้วกลับมาที่เดิมแบบนี้ อ่า อันนี้คือหลักการนะ ต้องกลับมาที่เดิม แล้วก็เราจะคูณลง คูณลงเป็นบวก คูณขึ้น คูณขึ้น คูณขึ้นเป็นลบแบบนี้ คูณลงเป็นบวก คูณขึ้นเป็นลบ อ่ะ ถ้าจดเสร็จแล้วเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวพี่จะลบนะ ลบสาม ลบกราฟละ จะได้มีพื้นที่ น้องคนไหนจดไม่ทัน พอส พอสไว้ก่อนแล้วก็จดตามเลย อ่ะ พี่ลบแล้วนะ พี่ลบแล้ว <coughs> อ่ะ เมื่อ อ่ะ เรามาหาพื้นที่กันต่อ พื้นที่ <coughs> มันคือหนึ่งส่วนสองถูกไหม อย่างนี้ คูณกับอะไร คูณกับ คูณกับอะไร แปด อ่ะ แปดคูณสามจุดห้า แบบนี้ แล้วอะไร บวก สองจุดห้า คูณหนึ่ง แบบนี้ แล้วก็อะไร ศูนย์ บวกกับศูนย์ คูณเจ็ด แบบนี้ แล้วก็อะไร แล้วก็ อันนี้หมดแล้วใช่ไหม ก็จะเปลี่ยน น้ำเงิน อ่ะ คูณขึ้นถูกไหม คูณขึ้นคือลบ สองจุดห้า คูณเจ็ด ลบกับศูนย์ คูณกับ สามจุดห้า แล้วก็ลบกับแปด คูณหนึ่ง แบบนี้ ที่จะได้เป็นแปดคูณ อ่ะ แปด คูณกับ เจ็ดส่วนสองไหม บวกกับ สองจุดสองจุดห้า ถูกไหม อันนี้ตัด อันนี้ได้ศูนย์ถูกไหม ลบกับ สองจุดห้า คูณเจ็ด แล้วก็ลบกับแปด แบบนี้ อ่า ก็คืออันนี้นะ คือได้ ได้ตามนี้ แล้วคูณกับหนึ่งส่วนสอง แล้วก็คูณปึ๊บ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 มาได้ ได้เป็นหนึ่งส่วนสองคูณกับสี่สิบเนอะ ได้เท่ากับยี่สิบ เป็นคำตอบ โอเค สำหรับวันนี้เนี่ยก็จะประมาณนี้เนอะ อาจจะยาวนิดนึงสำหรับข้อสอบแพทหนึ่งนะครับ ขอให้น้องๆสู้ทุกคนนะ ขอบคุณครับ